ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับพวกผมมีเพชรคาสิเมนะครับเกมของมาทุยโดยเกมของ Drive Island Survival นะครับในเวอร์ชัน สองจุดสามหนึ่ง นะครับก็เป็นเกม ที่ผมว่า Minecraft ไม่ค่อยอัดใช่ไหมไม่ไม่อัดเลยใช่ไหมก็อัดนะแต่ว่ามัน มันชอบบั๊กครับมันจะหันไม่ได้นะ ผมก็โหลดเกมนี้มาจากมันก็ฟรีครับเกมนี้ฟรี มีฟรีกับเสียตังค์ครับ เสียตังค์สี่บาทนะครับ ในเวอร์ชัน beta นะครับ มันจะลองไป เรส โอ้ยทุย อะซีฟูชังทุย โอ โอเคนะครับเอา single player นะครับเอา empty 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 create new สตาร์ทครับสตาร์ท ให้ยินเสียงรบกวนหรือเสียงลมเข้าขออภัยนะร้อนนะครับ นะฮะ อันครับอ๋อโอเค ช้ามากครับ เกมนี้ เขาบอกว่าเล่นสนุกดีครับภาพ ถ้ามันกระตุกนะครับต้องขออภัยด้วยนะโอ้โห ไม่น่าพูดเลยดอกเลย อ้าวกระตุกแมน What the heck โอเคครับ อันนี้ การกระหายน้ำนะครับ hunger ลดแล้วนะครับ hunger ลดลดแล้ว โอเคต่อยต้นไม้ครับต่อย ต่อย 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 ช่างมีอะไรมันจะลมหนูเนี่ยฮะชาติเนี้ย ดูในกระเป๋าสิ โอ้ยกูก็โง่ตั้งนานไป เออเราไม่มีเครียดเลยใช่ไหม โอเคออกไป ไป อ๋อนี่ไงขวาน เออ รู้สึกว่าเราต้องพันนะ ค่าเหนื่อยเราเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เป็นเกมที่เล่นยากมากครับผมก็โหลดมาแรกๆนะ ผมว่าคลิปนี้น่าจะเฟลแบบ ว่าต้องไปหาเกมอื่นเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี ไม่ใช่ไม่เล่นยังไงเมื่อไหร่จะมามันจะหักโค่นวะ ไหลมึงจะล้ม ไอ้สัตว์ไอ้ดอกทองไอ้ส้นตีน ไอ้ส้นตีนไอ้ส้นตีน อะไรมึงจะล้ม เฮ้ยอะไรมึงจะล้มวะไอ้ฝ่ายดิ เตะ เตะตีต่อยเตะ ต่อย เตะต่อยเตะต่อยนี่ไอ้สัตว์ มันตัดไม้ยังไงวะนะฮะ โอ้ ถ้ากูจะตัดไม้ยังไงเนี่ย ผมว่าตัดไปเอาเกมอื่นมาเล่นไหมครับ กูรู้ไซตามานิ ซาติมานีอ่ะเออแม่งเวลสามเมื่อไหร่ไปตัดต้นไม้ได้เฮีย รอชาเสียแล้วดอก นะครับ ผมว่าผมไปหาอะไรเกมเล่นดู มันเป็นเกม survival นะครับ ที่เครื่องผมมันแรงก็เลยไม่ลื่นๆนะมันก็ลื่นๆแหละ กูสัญญากูจะไม่ตัดตรงนี้อีก จะมันจะมาหาต้นไม้ยังไงอะ ผมไม่เข้าใจ มันจะมีจระเข้ไหมวะ โดดลงไปเลย โอ้โอ้ shit man โอ้ เออ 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 เราต้องไปหาทางขึ้นเราเองเปล่าวะ โอ้ยเกมนี้กูไม่น่าโหลดมาเปลืองเทียบพื้นที่กูเลยสัตว์พื้นที่กูก็น้อยเนี่ย เออดี คลิปนี้ครับ กูจะไม่ใส่ intro เลยค่ะเดี๋ยวเพราะกลัวลมร้อนนะ กูเปิดไว้ดีกว่าไอ้เหี้ย เอ้าแม่น้ำดิสัตว์ เอาว่ายดิไฟ ก็มึงกระโดดได้เหรอจ๊ะ กูว่าตัดคลิปเอาเกมอื่นมาเล่นดีกว่า